เมื่อวานอาจารย์พูดเรื่อง การปฏิบัติธรรม ว่ากรรมฐาน วิธีการดูจิต ก็เรียกว่าเป็นแนวทางการปฏิบัติ ที่หลวงปู่ดูล อตุโล ท่านเป็นผู้ ริเริ่ม แล้วก็ขยายความโดยหลวงพ่อปราโมทโช ในคำว่าดูจิตเนี่ยก็ แพร่หลายก็น่าจะเป็น จากหลวงพ่อปราโมทเนี่ย กรรมฐานแบบดูจิตหรือว่าการปฏิบัติแบบดูจิต ที่พออาจารย์ใช้คำว่ากรรมฐานแบบดูจิตเนี่ย พระท่านก็สงสัยนะ ดูจิตในกรรมฐานหรือว่าตอนทำกรรมฐานเราต้องดูจิตอะไร ก็เกิดความสับสน เขาขอใช้คำว่าแนวทางการปฏิบัติก็แล้วกัน แนวทางการปฏิบัติ แบบดูจิต คำว่าแนวทางเนี่ยถูกต้อง แนวทางก็คือทางที่เราจะไปสู่พระนิพพาน หรือความพ้นทุกข์เนี่ยเราปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์เพื่อพระนิพพาน พระนิพพานเป็นของมีค่า เปรียบเหมือนเพชรพลอย ก็เปรียบเหมือนกับว่าพระนิพพานเนี่ยเป็นของมีค่าอยู่บนยอดเขา อยู่บนยอดภูเขา ภูเขา ก็มีภูมิประเทศแตกต่างกัน บางทีก็เป็นหน้าผาบางทีก็มีต้นไม้ข้างๆเป็นทางลาดเป็นทุ่งหญ้า บนยอดเขามีพระนิพพาน เราอยากได้ของมีค่าคือพระนิพพานเราก็ต้องเดินขึ้นเขา ทางขึ้นเขาเนี่ยก็มีหลายเส้นหลายอย่าง ให้บางท่านเนี่ยชอบ ปีนป่ายหน้าผาก็บอกว่าเดี๋ยวขึ้นไปบนยอดเขาด้วยการปีนป่ายขึ้นไป เร็วดี บางท่านก็บอกว่าเดี๋ยวเดินไปในป่าดีกว่าร่มเย็นสบาย เหนี่ยวกิ่งไม้ขึ้นไปก็ได้ บางท่านก็บอกเดี๋ยวเดินขึ้นทางลาดไปเนี่ยตามทุ่งเนี่ยแหละช้าหน่อยแต่ว่า ชมนกชมไม้ไปด้วยสบายดีถึงยอดเขาเหมือนกัน อันนี้คือแนวทางการปฏิบัติแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ละท่านไม่เหมือนกัน แต่พอไปถึงบนยอดเขาแล้วมองลงมาเนี่ยเราจะเห็นว่า มันมีทางขึ้นเขาหลายทาง การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันมันมีแนวทางหลายอย่าง หลายทาง อย่างพระอาจารย์ก็เหมือนกันเนี่ย ตอนแรกก็ไปอยู่ สวนโมกของหลวงพ่อพุทธทาสก็ใช้แนวทางอานาปานสติดูลมหายใจเข้าออก ช่วงนั้นบางครั้งก็ไป วัดที่เป็นลูกศิษย์สายหลวงปู่มั่นหลวงปู่ชาก็ไป เขาก็ให้ท่องพุทโธก็เอาพุทโธ ก็เลือกแนวทางพุทโธบ้าง ทำอานาปานสติบ้าง จน มาเจอ หนังสือของหลวงพ่อปราโมทย์นั่นแหละ ก็เลยลองทดลองการใช้วิธีการ ปฏิบัติ แนวทางดูจิต ก็ใช้มาจนทุกวันนี้ เห็นว่าเหมาะดีได้ผล แต่ก่อนที่จะลงมือทำเราก็ต้องสำรวจให้ดีก่อนว่าไอ้แนวทางดูจิตเนี่ย มันถูกต้องหรือเปล่านะ ก็ยังไม่ปรงใจเชื่อหลวงพ่อไปทีเดียว เพราะว่ามันเป็นของใหม่ด้วยนะเป็นคำที่ สมัยก่อนไม่มีนะ ช่วงนั้นก็ ไปหาครูบาอาจารย์การปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็ต้องไปหาครูบาอาจารย์หาทางที่เหมาะนั่นแหละ หลวงพ่อบัวเกตวัดช่องลมมันก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์กัน ได้มีโอกาสไป ขอคำปรึกษาการปฏิบัติกับท่านหลายครั้ง จนท่านจำได้ วันนั้นก็ไปกราบหลวงพ่อแหละถามหลวงพ่อ ก็คือจะไปถามหลวงพ่อนะว่าการดูจิตเนี่ยมันถูกต้องไหม พอกราบท่านเสร็จหลวงพ่อก็ถามก่อนเลยนะ ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหน ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหน ความหมายของท่านก็คือ ตอนนี้กำลังปฏิบัติธรรมแบบไหน ท่านก็เข้าใจนั่นแหละว่า นักปฏิบัติใหม่ๆนี่ก็ต้องแสวงหาครูบาอาจารย์แสวงหาแนวทางที่เหมาะกับแต่ละคน เขาบอกท่านว่าตอนนี้ ดูจิต แบบหลวงพ่อปราโมทย์ ท่านก็บอกว่าดี หลวงพ่อปราโมทย์เนี่ยท่านเป็นพระที่มีความเข้าใจเรื่องการปฏิบัติอย่างลึกซึ้ง รูปหนึ่ง หลวงพ่อบัวเกศท่านชมหลวงพ่อปราโมทย์นะ ก็ทำให้เราเกิดความมั่นใจว่าแนวทางนี้ถูกต้อง ช่วงนั้นก็ไม่ค่อยได้ไปสวนโมกแล้วก็ไปทาง สายหลวงปู่มั่นนะ ตอนนั้นช่วงนั้นน่าจะไปอยู่จันทร์อยู่กับหลวงปู่ฟักลูกศิษย์ของหลวงตามหาบัว ไปอยู่ที่นั่นก็ได้คุยกับอาจารย์ท่านหนึ่งก็ถามว่าการดูจิตเนี่ยเป็นการปฏิบัติ ที่ใช้ได้ไหมนะ ท่านบอกว่าไม่มีอะไรการดูจิตมันก็คือการปฏิบัติแนวสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่เนี่ยถือว่าเป็น แนวทางการปฏิบัติที่สำคัญ การดูจิตก็คือการปฏิบัติ ในหลักสติปัฏฐานสี่นี่แหละ สติปัฏฐานสี่เนี่ยเป็นพระสูตรเลยสติปัฏฐานสูตร พุทธเจ้าตรัสเรื่องการปฏิบัติ ที่เอาสติตั้งไว้ที่ฐานทั้งสี่ สติปัฏฐาน หลวงปู่เทศท่านแปลบอกว่าสติปัฏฐานก็คือสติเป็นประธาน เป็นใหญ่ในการปฏิบัติเอาสติเป็นใหญ่ในการปฏิบัติ ทุกวันนี้ทำสติปัฏฐานทำการปฏิบัติสติอะไรก็คือแนวสติปัฏฐานสี่นี่แหละ เป็นพระสูตรที่สำคัญ สำคัญถึงขนาดที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ได้ผลเร็ว ถ้าใครทำสติต่อเนื่องเนี่ยยังเร็วเนี่ย7 วัน 7 วันต้องบรรลุธรรมเป็นพระอริยะขั้นต้น เป็นพระโสดาบัน ก็ได้7 วัน 7 เดือน 7 ปีอย่างกลาง 7 ปีอย่างช้า7อย่างกลาง 7 เดือนอย่างช้า 7 ปี นะ พระเจ้าตรัสไว้อย่างนี้แสดงว่าเป็นวิธีการที่รวดเร็วชัดเจน สมัยก่อน ประเทศไทยก็ไม่ได้นิยมแนวทางนี้เท่าไหร่แต่ว่าเป็นที่นิยมในประเทศพม่า พวก วิปัสสนาจารย์ใหญ่ๆที่เรียกว่าสยาดอส่วนใหญ่นี่ ทั้งนั้นแหละก็ใช้แนวทางการปฏิบัติแบบนี้ ของเราไม่มีแต่ว่าในยุคหนึ่งวัดมหาธาตุนะ สมเด็จพุทธาจารย์อาจเนี่ยอาสปะท่านก็เอามาเผยแพร่ก็ ปฏิบัติจนทุกวันนี้ แม้แต่ในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยพระเนี่ย มันมีคณะวิปัสสนา เขาก็สอนวิธีแบบนี้ สอนหลักสติปัฏฐานสี่ ซึ่งเป็นวิธีการที่ชัดเจน มีเหตุมีผลสืบค้นได้ สติปัฏฐานสี่มีอะไรนะ ก็คือตั้งสติเอาไว้ สติแปลว่า ความระลึกได้ความรู้ตัว เหมือนเราทำอะไรเราก็ให้รู้ตัวไว้ เช่นเดินเราก็รู้ว่ากำลังเดินกำลังก้าวเท้า กำลัง คุยโทรศัพท์ก็รู้ว่ากำลังคุยกำลังทำงานกำลังล้างจานกวาดบ้าน รู้ตัว รู้ตัวอยู่เอาใจมาอยู่กับกายกับใจอยู่กับการกระทำของเรา จะขับรถไปไหนมาไหนก็ให้รู้ตัว อันนี้ความหมายแบบง่ายๆของสติแต่ถ้าเป็นเรื่องของการปฏิบัติให้เอาสติไปจับที่ฐานทั้งสี่ ฐานทั้งสี่นี่มันอยู่ในกายในใจเรานี่แหละ ไม่ส่งจิตออกไป มีสติข้างนอก สติให้มันอยู่ในตัวเรา อันแรกก็คือที่กาย ที่กายก็ เราเดินไปไหนมาไหนมือไม้ขยับ เลี้ยวหลัง เดินหน้าไปซ้ายไปขวายกมือขึ้น แปรงฟัน อาบน้ำ แต่งตัวอะไรก็มีสติอยู่กับกาย อันนี้คือฐานที่หนึ่งคือกาย อันที่สองฐานเวทนา ความรู้สึกต่างๆเกิดขึ้นก็ให้รู้ ความรู้สึก ร้อนรู้สึกหนาวไม่สบายไม่พอใจ ขณะ กินก็รู้สึกที่ลิ้นว่ามันรสชาติเป็นอย่างไร ดื่มกาแฟร้อนๆก็รู้ถึงความร้อน กินน้ำแข็งก็รู้ถึงความเย็นความร้อนความเย็น นั่นคือความรู้สึก นั่งอยู่อย่างนี้ลมพัดลมพัดโดนแขนเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมี แรงมากระทบที่แขนมีความเย็นที่แขนอันนี้คือฐานเวทนา อันที่สามฐานจิต ใช้จิตดูจิตไอ้ฐานเนี้ย มันก็จะสับสนหน่อยหนึ่งนะเอาจิตอะไรไปดูจิตอะไร บางท่านบอกว่าฐานจิตเนี่ยมันยาก นะแต่ว่ามันก็มีวิธีการดูเหมือนกัน ดูจิตไปเลยดีกว่าไอ้ว่าครูบาอาจารย์บางท่านบอกดูจิตไปเลย ดูจิตไปเดี๋ยวก็เห็นเวทนาเห็นกายเห็นอะไร ใช้จิตดูจิตนะ อันที่สี่เนี่ยฐานธรรม คือธรรมะก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในใจที่เรียกว่า ปัญญาญาณก็ได้การเข้าใจธรรมก็ถือว่าเป็นฐานธรรม การที่เรา มีสิ่ง ที่เรียกว่าธรรมะเกิดขึ้นในใจ หรือแม้แต่ กิเลสเกิดขึ้นอย่างนี้อ๋ออันนี้มันเป็นความโลภอันนี้เป็นความโกรธเป็นความเข้าใจธรรมที่เรารู้นั่นแหละ ญาณมัตตายะสติปฏิมัตตายะ ฐานธรรมก็ยากเหมือนกันแต่ว่า มีวิธีการดูเหมือนกันอีกวิธีหนึ่งเหมือนกัน แต่สำคัญนั่นคือฐานจิตที่พูดถึงการดูจิตดูจิตนี่ก็คือสติปัฏฐานในส่วนของจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ทั้งสี่ฐานเนี่ยแต่ละคนน่ะอาจจะไม่ถนัด ทุกอย่างหรอก บางคนถนัดฐานกายก็ดูกาย สายที่ถนัดดูกายเคลื่อนไหวก็สายหลวงพ่อเทียน หลวงพ่อคำเขียนหลวงพ่อไพศาลวิสาโลเนี่ยแหละฐานเนี่ย เดินจงกรมทั้งวัน ยกมือขยับเป็นจังหวะขึ้นลง นี่คือ ท่านถนัด ในฐานกาย ฐานเวทนาเนี่ยก็ โคเอนกา บางท่านอาจจะเคยไปปฏิบัติ ที่เรียกว่า โคเอนกาโคเอนกาก็เป็นวิปัสสนาจารย์ ชาวอินเดียพม่า ปฏิบัติได้ผลก็เปิดสถานปฏิบัติธรรมทั่วโลกเลยในเมืองไทยก็มี แถวบ้านเราก็ไปกันหลายคนนะถ้าอ่านหนังสือของท่านนะท่านจะ เน้นให้ดูเวทนา ความรู้สึกต่างๆ ฐานจิตเนี่ยก็หลวงปู่ดูลหลวงพ่อปราโมทย์หลวงพ่อพุทธานิโยเนี่ย ฐานธรรมนี่ไม่ชัดเจนฐานธรรมกับฐานจิตบางทีก็รวมกันไป ก็เอาเป็นว่าการดูจิตก็คือการปฏิบัติที่มีในพระสูตร สติปัฏฐานสูตร แล้วก็เป็นที่แพร่หลาย ทั่วไป ปฏิบัติถ้าทำถูกต้อง7 วันก็อาจจะบรรลุธรรมได้7 เดือน 7 วัน 7 เดือน 7 ปีนี่ เราก็ฝากเอาไว้เรื่องนี้เดี๋ยวจะต้องพูดต่อ วันหลัง